แต่พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีแล้วตอนนี้นะฮะหลายคนบอกว่าแหม Wi-Fi ก็ไม่ค่อยจะมันแรงมันน้อยเหลือเกินนะครับ มีข่าวดีนะฮะ ไอ ซี ที กับกสทช นี่แหละครับเขาเปิด Wi-Fi ฟรี สองหมื่น จุดทั่วประเทศนะครับ ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงฟรี ก็จะมีการบริการวันนี้วันแรกด้วยนะครับ
ไปลองใช้กันดูนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เองนะคะ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที เนี่ยค่ะ ก็ได้มีการร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช เปิดจุดให้บริการ Wi-Fi Hotspot นะคะ หรือว่า Smart Wi-Fi เอส ซี เอส ค่ะ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอง เมกะบิตต่อวินาทีนะคะ วันนี้เป็นเฟสแรก และตั้งเป้าเพิ่มจุดบริการให้ได้ สองแสนห้าหมื่น จุดภายใน ห้า ปี จากที่เปิดบริการวันนี้ สองหมื่น จุดค่ะ
นำร่องเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการให้บริการโครงการ Free Wifi ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ สองหมื่น จุด สำหรับจุดที่จะให้บริการเริ่มต้นนั้นจะเน้นในพื้นที่สาธารณะสถานที่ราชการที่มีพี่น้องประชาชนใช้บริการหรือว่ามีความต้องการในการที่จะใช้ระบบ Free Wifi เป็นจำนวนมากก่อนนะครับ
ใครที่จะใช้บริการนะคะทำไงบ้าง
ครับ
เขาบอกว่าผู้ที่จะใช้บริการเนี่ยค่ะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้จากอุปกรณ์พกพาทุกชนิดนะคะ และเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ได้ครั้งละไม่เกิน สอง ชั่วโมง แต่เชื่อมต่อได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ โดยใช้เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ในการสมัครและลงทะเบียนขอรหัสผู้ใช้ Wi-Fi ฟรีค่ะ
อ่ะมาดูกันนะฮะคนเราก็สนใจเทคโนโลยีเยอะขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
สถิติอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็เป็นการช่วยกระตุ้น จี ดี พี เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาบอก ไอ ซี ที ก็เลยตั้งเป้าว่าการให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมมากขึ้นจะเพิ่มการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนบ้านเรือนของประชาชนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับหรือว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าแต่ว่าสัญญาณ Wi-Fi ฟรีนี้จะมีระบบป้องกันการเข้าสู่เว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมของเด็กๆด้วยนะครับ